เวลามันคิดอะไรเนี่ย ตรึกตรอง ให้รอบคอบอย่าคิดด้วยอำนาจของ ราคะโทสะโมหะคิดไปในทางไม่พยาบาทเบียดเบียนมีความเมตตาคิดไปในทางที่ประกอบด้วยสติปัญญา ไม่หลง เนี่ยถ้าคิดอย่างนี้ใจเราร่มเย็นถ้าเราคิดดีแล้วเนี่ย มันก็จะก้าวไปสู่ศีล นะ ศีลเป็นการควบคุมพฤติกรรมทางกายวาจา เพราะฉะนั้นลำพังการคิดดีนะ ยังไม่ทำให้เกิดศีล ศีลไม่ใช่มโนกรรม แต่มโนกรรมทำให้ผิดศีลได้หรือทำให้เกิดศีลได้ มโนกรรมก็คือตัวความคิดเรานั่นแหละ ถ้าเราคิดดี คิดดีนะคิดไปทางบุญทางกุศลก็ใจเย็นใจร่มเย็น ให้คิดแล้วไม่มีตัวมีตนนะมันเย็นสบายมันดับสนิทแห่งทุกข์เลยไม่มีความร้อนของกิเลสเหลืออยู่ ความคิดเราดีแล้วเนี่ยคำพูดที่ออกมามันดีนี่คือศีลศีลเป็นการควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจา พอคำพูดเราดีนะการกระทำมันก็ดี นะ มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มของศีล